ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายชะงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าชะงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
วันนี้น้องฉงายมาหาพี่หางดาบ ซึ่งกำลังแกะไม้ชิ้นเล็กๆเป็นของเล่น ของเล่นหลายชิ้นทำจากแผ่นไม้ เช่น ชิงช้า เศษไม้ทำตุ๊กตาให้เด็กๆ
นอกจากนั้น ยังใช้ที่เหลือจากทำบ้านและเครื่องเรือนมาทำเป็นเครื่องใช้ไม้สอยเล็กๆน้อยๆได้อีก เครื่องใช้ไม้สอยก็หมายถึงสิ่งของต่างๆ ฉงายสงสัยคำว่าไม้สอยใช่ไหม
ครับ ไม้สอยมะม่วงแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วละ ไม้สอยคือ ไม้สำหรับสอยของสูงๆหรืออาจหมายถึงไม้เหลาแหลมคล้ายขนเม่นสำหรับสอยผมทำเป็นไรผม ไม้เป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตมานานแสนนาน วันนี้ลุงมาตูมบอกว่าจะชวนให้หลานๆนึกถึงไม้ขนาดไม่ใหญ่โตแต่ใช้ประโยชน์ได้ดี
ชะง่ายนึกถึงไม้บรรทัดครับ ยาว1 ฟุตเท่านั้น แต่สำคัญมาก
เราไปฟังลุงมะตูมต่อเลยนะครับ
สิ่งของที่ทำด้วยไม้ ไม่ใหญ่โตเหมือนบ้าน โต๊ะตู้เตียง แต่น่ารู้จักอย่างแรกคือไม้บรรทัดที่หลานๆใช้กัน แต่เดิมทำจากไม้มีหน่วยเป็นนิ้วและเซนติเมตร เดี๋ยวนี้ทำจากพลาสติก อลูมิเนียมและเหล็ก ไม้ตะพด ทำหน้าที่คล้ายๆกับไม้เท้าที่ไว้ยันตัวเวลาเดิน แต่ไม้ตะพดถูกประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์การใช้สอยที่ต่างจากไม้เท้า คือ
ในสมัยโบราณ ไม้ตะพดจัดเป็นเครื่องป้องกันตัวชนิดหนึ่งสำหรับผู้ชายโดยทั่วไป ด้วยสมัยก่อนถือว่าดาบเป็นอาวุธร้ายแรง ชาวบ้านจะถือดาบออกไปในที่สาธารณะไม่ได้ ผู้ชายส่วนใหญ่จึงเลี่ยงมาใช้ไม้ตะพดแทนดาบ เป็นสิ่งป้องกันอันตรายจากผู้ร้าย หรือเมื่อต้องเดินทางไปต่างถิ่นยามค่ำคืนก็ใช้ระพุ่มไม้ให้เกิดเสียงดังเพื่อให้สัตว์ตกใจหนีไป
ไม้คาน ไม้ยาวสำหรับหาบหามสิ่งของ หลานๆคงเคยเห็นพ่อค้าแม่ขายขายของมีกระจาดใส่สินค้า มีสาแหรกสี่เส้น หาบด้วยไม้คานเดินเร่ขายกันนะครับ ต่อไปคือไม้นวดข้าว
ไม้นวดข้าว ไม่ใช่ว่าข้าวเมื่อยหรอกนะครับ
ไม้นวดข้าว บางทีเรียกว่าไม้ตีข้าวหรือไม้ทุบข้าว เป็นเครื่องมือของชาวนาที่ใช้สำหรับลัดฟ่อนข้าว เพื่อทุบหรือตีรวง ให้เมล็ดข้าวกระเด็นออกมาจากรวง
อย่างนี้ครับ ฮึส ฮึส ฮึส
เอาข้าวหายไปทั้งฟ่อนเลย
เจ้ย
ลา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 ซักผ้าเสร็จแล้ว ตากบนราวหนีบด้วยไม้หนีบ ถึงลมพัดแรงแค่ไหน ก็ไม่ต้องห่วงว่าผ้าจะปลิว เราก็เลยจะนอนเกาหลังด้วยไม้เกาหลัง สบายใจ แครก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  แครกแครกแครก จี๊ดจี๊ดขันจัง โอ้ เหมือนพายุจะมา โอ้โอ้โอ้ยพายุแรงจัง ไปหมดเลยทั้งเปล ทั้งผ้า ทั้งราว และไม้หนีบ เหลือเพียงไม้เกาหลัง
วันนี้เรารู้จักไม้บรรทัด ไม้ตะพด ไม้คาน ไม้นวดข้าว ไม้หนีบและไม้เกาหลังแล้ว เรื่องไม้ที่เป็นของใช้ยังมีอีกมาก วันหลังจะมาเล่าอีกครับ ต่อไปชมมหรสพหรรษา เรื่องราวของตุ๊กตาไม้ตัวเล็กๆ แต่มีข้อคิดสะกิดใจครับ มหรสพหรรษาละครเรื่องตุ๊กตาไม้
กาลครั้งหนึ่ง มีตุ๊กตาม้าไม้ตัวหนึ่ง เขาแข็งแรง ทาสีสวย และพร้อมจะออกวิ่งหรือเป็นเพื่อนเล่นกับเด็กๆ มีเด็กชายยากจนคนหนึ่งแวะเวียนมาดูเจ้าตุ๊กตาม้าไม้นี้บ่อยๆ สวัสดีพ่อหนู เธออยากพาฉันกลับบ้านไปเล่นด้วยกันไหม
อืมตุ๊กตาม้าที่น่ารัก ฉันคงได้แต่มองดูเธอจากที่นี่ เพราะฉันไม่มีเงินพอจะซื้อเธอได้หรอก
พ่อหนูจ๊ะ ชอบตัวไหนล่ะ ไปบอกคุณพ่อให้ซื้อสิจ๊ะ
ไปนะ พรุ่งนี้จะมาใหม่ ขอบคุณครับ ที่ให้ผมมาดูตุ๊กตา ผมยังซื้อไม่ได้หรอกครับ ครอบครัวของผมไม่ค่อยมีสตางค์แต่ขอมาเยี่ยมตุ๊กตาไม้อีกได้ไหมครับ
ได้เสมอเลยจ้า
แต่วันถัดมา ตุ๊กตาม้าไม้ก็ถูกนำไปห่อของขวัญ มีคนซื้อเขาไปให้เด็กชายคนหนึ่งในเมืองนั้น
โอ้ฉันจะได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้ว เอ๊ะจะได้เจอเด็กผู้ชายคนเดิมไหมนะ
<laughs> ของขวัญเป็นไม้กับ <laughs> ยอดไปเลย
โอ้โอ้โอ้เบาๆเล่นกับตุ๊กตาแรงจังเลยตอนนั้นตุ๊กตาหมาหมายตกใจมากเขาถูกเขย่าโยนไปมาจนเวียนหัว เด็กชายยากจนมาหาตุ๊กตาหมาไม้เขาผิดหวังมากเมื่อรู้ว่ามีคนซื้อไปแล้ว
เด็กคนนั้นมาเยี่ยมตุ๊กตาม้า
ดูเขาผิดหวังมาก เสียดายเจ้าม้าไม่ได้ไปอยู่ด้วย
ไม่รู้เจ้าของคนใหม่จะดูแลเขาดีหรือเปล่านะสิ
เจ้าของตุ๊กตาม้าไม้ไม่ทนุถนอมของเล่นเลยชอบเล่นแรงๆจนกระทั่งของเล่นหลายชิ้นพัง
<laughs> โอ้ยขาฉัน ขาหักไปแล้ว แล้วจะวิ่งยังไงล่ะ โอ้ย เจ็บจัง
เฮ้ยฮะว้าตุ๊กตามามีสามขาจะทำอะไรก็ทำไม่ได้แล้วอ่ะไม่เอาละไปขามันหักโยนออกมาข้างนอกเลยดีกว่าเฮ้ยปึ๊บ
ตุ๊กตาม้าสามขาอยู่ที่ไหนกันล่ะ เขาไม่ได้ตกลงบนถนนแล้วถูกรถทับ ไม่ได้ตกถังขยะ แต่ตกลงในเข่งผักที่ชายผู้หนึ่งกำลังแบกอยู่ ตุ๊กตาม้ารีบมุดลงไปซ่อนตัวอยู่ในกองผักเพราะไม่รู้ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรอีก ชายนั้นนำเข่งผักกลับมาที่บ้าน
คุณพ่อมาแล้ว
วันนี้เรากินผัดผักนะ ที่เหลือต้มเปื่อยเก็บไว้ได้อีกหลายมื้อ
ก็เพราะยากจนพ่อจึงไม่ค่อยมีเงินซื้ออาหารต้องเหมาผักที่เหลือจากการขายที่ตลาดมาทำกับข้าว ลูกชายไม่เคยได้ซื้อของเล่น แต่ผู้เป็นพ่อก็ตั้งใจไว้ว่าจะเก็บเงินไว้ซื้อของเล่นให้ตอนวันเกิดของเขาปีนี้
เอ๊ะ เดี๋ยว นี่อะไรน่ะ เหมือนเป็นตุ๊กตาม้าไม้
คุณพ่อถามใครๆในตลาดแล้วไม่มีใครเป็นเจ้าของจึงนำกลับมาที่บ้าน
แต่เราจะต้องรักษาขาม้าก่อนนะครับ
นี่จะเป็นขาใหม่ที่สวยดังเดิม
ตุ๊กตาม้าแสนดีใจตอนนี้เขามีสี่ขาแล้วดีใจที่สุดก็คือได้มาอยู่กับเด็กชายคนที่เขารัก
จะไม่ทำขาหักและจะไม่เอาไปทิ้งด้วยอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ
ตอนนี้ตุ๊กตาม้าไม้ได้รับการซ่อมแซมได้อยู่สบายกับเด็กชายอย่างมีความสุขแล้ว ของเล่นต่างๆถึงเก่าและเสียหายบ้างแต่ก็ยังมีค่าทางใจนะคะ
สองควายที่ช่างสงสัย ปะดาปะดาปะปะปะดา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 ปะเปา ปะปะดาปะดาปะปะปะดาปะดาปะปะปะดาปะดา ปะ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 ดาปะดา ปะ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 ดาปะดาปะปะปะดาปะดาปะดาปะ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  ว้า